สบายดีกันมาอีกแล้วเนาะกับการเรียนภาษาเวียดโดยตัวเองกับสำลันใจเนาะวันนี้เป็น ept สิบห้าเนาะสามสิบคำศัพท์พื้นฐานในภาษาเวียดนามเป็นกลุ่มคำศัพท์ที่มอะสำหรับผู้ที่เรียนภาษาเวียดเลยเนาะโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มเรียนภาษาเวียดใหม่เนาะเริ่มจากกลุ่มคำศัพท์เหล่านี้จะเหตุให้เรียนภาษาเวียดได้ไวขึ้นลนะโอเคเอามาเบิ่งเลยว่ามือน,นี้แมนคำไหนเนาะโอเคมือน,นี้จะเป็นคำวา่าเดนเดนเนาะ แปลได้หลายอย่างเนาะอันที่หนึ่งก็คือแปะแบบามาเนาะมาสองแปลว่าแฮบบอดเนาะมาฮอดสามก็แปลว่าไปเนาะจะคล้ายๆกับดีเลยเนาะดีดีก็แปลว่าไปคือกันเนาะโอเคเมาเบ,บิ่งตัวอย่างเนาะว่าเอาใส่เน,นาได้เนาะตัวอย่างตัวที่หนึ่งเนาะบะก็เดินมาถึงบ้านขาองอ้ าไงเที่ยเขาแปลว่าเจ้าะไปบ้านของไอ้นั่นบอในมึงตัวนี้ก็จะแปลว่าไปเแปลว่ามือหึงเนาะแต่ตัวที่2ไงไม้บะก็เด้นหญ้าโตยคงไงไม้บะก็เด้นหญ้ แปรมามืออื่นเจ้าสีมาเฮือนข่อยบอเนาะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะกับตัวอย่างตัวที่หนึ่งเนาะแต่มันก็จะแปลว่ามาเนาะเขียนคือกันคล้ายๆกันเลยแต่ว่าก็ในภาษาลาวเขาก็จะแปลว่ามาเนาะมาเฮือนข่อยบอเนาะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายที่ว่าเอยถ่ายอยู่กับแปลว่าเขามาเนาะตัวอ่ตัวตัวประโยคตัวที่หนึ่งเนาะตัวอย่างตัวที่หนึ่งก็จะแปลว่าไปเนาะเพราะว่าเขาไปเลยเนาะเขาถามเขาว่าเขาจะไปบอเนาะ กันคือกันแต่ว่าเอากแปลว่าไปหรือแปลว่ามาเท่านั้นเองเนาะตัวอย่างตัวที่สา,ามเนาะ ngày mai tôi phải đi đến trường ngày mai tôi phải đi đến trường แปลว่ามืออื่นคอยต้องได้ไปโรงเรียนนะตัวนี้ก็จะแปลว่าไปเนาะเด่นตัวนี้แปลว่าไปเนาะแต่ว่าสังเกตบว่า ดีกับแปลว่าไปเดนกับแปลว่าไปสองสองคำนี้มันกับไปนำการใดอีกเนาะดีเดนเนาะหรือว่าเข้าสิวแต่เดนลาลาก็ได้ดีลาลาก็ได,ดกได้เนาะดีเดนพร้อมกันเลยก็ได้เส่นกันเนาะโอเคแล้วก็เฉีองตัวนี้แปลว่าโรงเรียนเ,เนาะหรือว่าแปลว่ามหาวิทยาลัยอะไรเนาะอ่า้าจะว่าเต็มเต็มเลยครับกับว่าเชืองหับเนาะแต่ว่าอันนั้นเชืองหอบมันก็ว่ารวมรวมเนาะเื่องตัวนี้มันจะมีความหมายว่าเออรงเรียนของเขาอะไรเนาะ เว้าออกไปก็จะฮู้เลยว่าเฮาเรียนของเฮาดีเด่นเชื่องตัวอย่างต่อตไปเนาะเฮาดาเด่นเด้ยว้าวสางในเฮาดาเด่นเด้ยว้าวสางในแปลว่าพวกเขาได้มาฮอดนี้ตอนเช้านี้เนาะมาฮอดตอนมืานนี้ เดินตัวนี้ก็จะแปลวหวามาฮอดมาถึงเนาะมาถึงแล้วเนาะโอเคอีกตัวอย่างหนึ่งสุดท้ายเนาะตัวนี้จะใช้สําสหรับเวลาอ่ามีคนถามว่าออกมาแล้วหวาฮอใส่แล้วเวลาเขาหนัดกันเนาะไปหันไปหนีเนาะหรือว่าเขาสิถามว่าเขาฮอใส่แล้วไปฮอใส่แล้วเนาะการเดินทางเขาเขาจะว่าว่าตัวดังเด่นเลยตัวดังเดนเลยแปลหวา กำลังฮอดเด้อกำลังสีฮอดเด้อกำลังไปเด้อแบบกำลังอยู่ในการเดินทางเลยเนาะอยู่ในกระบวนการสีฮอดแล้วอะไรเนาะหรือสีฮอดบ่ฮอดก็คือว่าอ,อะไรเนาะบางทีก็อาจจะยังบ่ฮอดแต่ว่าเาก็บอกไปก่อนเออดังเด่นเลยกำลังฮอดเด้อประมาณนี้เนาะภาษาอังกฤษก็อ๋ออมอนไมว์เนาะประมาณนี้เอาไปใช้ได้เนาะโอเคก็จะไปแล้วเนาะกับอ่าคำศัพท์ของข่าในมื่อนีนะ้เนาะ สามสิบคำศัพท์พื้นฐานในภาษาเวียดนามเนาะถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำนันใจแล้วก็ติดตามสามสองทางของสำนันใจได้เนาะยูทูบเฟซบุ๊กแล้วก็ทิก t o อเนาะสองทางในการติดตามสำนันใจจ้าปาไว้ทายครีพคือเก้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดโมดแมนกดติดตามแล้วก็กด subscribe เพื่อบอกให้พลาดวิดีโอต่อไปเนาะ แลวกคาพายสำหรับผู้ใดที่ว่าต้องการเฮียนภาษาเวียร์เนาะฉพากการเขียนงานเนานะสนใจกับมีคอร์สสอนตัวนี้เนาะสามารถถ้าสนใจสามารถถักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook อิอนบ็อกซ์เฟซบุ๊กเนาะหรือ Line เนาะ,อะโอเคถา้าภายสนใจเนาะสามารถถักมาถามได้เนาะโอเคสำหรับมือนี้กะเท่านี้ก่อนเนะาะบายบาย